หัวก็ซ้อมกันมือมันเรื่องผลงานหมอลำปากกันน้องนะ นักดนตรีก็มีแต่ส้มขี้ยา
เอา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 
บอดเอ้ยบอด
ผู้ใดละกองไปเสือบัด
แต่กูสงสัยมึงกับพ่อแห้งแล้วมาตีกองจังสี่อีก
เออ
โอ้กะสิมุนอุ้ยปุ้ยคือซื้อคณะนี่กูลาออกจากโคศกนะกู
โอ้ยข้อยก็บ่อยู่คือกันล่ะ
จะไปใส่บาตรดิ
หารถคนขี่แต่แล่หางเสียงกัน
อันอัศรี
อะ
อันขอโท
อัน
ษพี่น้องแหละเด้อค่ะเนอะแล้วก็ตาบอดเนาะให้อภัยกันแน่
เอา เอา
อัน
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกันเนี่ย
เอาให้มุกข่อยเอาพระเอกออกมาซะก่อนซะ
ฮะ โอ้
นายไหม
เด้อพี่สลีเด้อ
อยากเล่นต่อ
จ้าให้เล่นต่อซะก่อนเถอะ
บ่เล่นนะมึงเด้อต่อนั่น
เป็นหยังอ่ะ
โอ้ยตอนแล้วป่วยอยู่สองมือสามมือ
เล่นต่อไปบ่ไม่เล่นต่อ
โอ้
เออเอาเล่นซะเล่นซะ
เออเอาผู้บรรยาย
เล่นพอเล่นพอแล้ว
เอาต่อไปฟังล่ำสนะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพระเอกก่อนไหมเนาะ
ผู้ฟังเอ้ย
ไม่อย่างละผู้เว้าเอ้ย
โอ้ย มาเบื่อแต่ผู้บอกตาบอด ผู้ฟังเอ้ย
อืม
ผู้ฟังเอ้ย
อืม
เหลียวว่าเบิ่งทั้งพี่บักตีกองสิปากแตก
ขั้นเหตุการณ์จังซี่โตคอยสิเล่าหลบ
ลบให้ยังมือนี่
ย่านปากแตกแบบ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเอฟเอฟห้องอย่าเฝ้าว่าเสียงกบเด้อ หาเป็นงูสำท่านตอดตายบ่มีหูใด เบเบห้องงัวเฮาอย่าเฝ้าว่าบัดถ้าเป็นสัตว์เสียเสือสร้างสิคาบข้อมวลมวลเขาไหน
ลบห้ามองลี่บ่นี่
ภาคแล้วเข้าไปเลย
แม่ยายนกให้คอยเล่นเป็นผู้ร้ายด้านหน้าเวที ติดต่อกันมาหลายปี ขึ้นเวทีให้คนว้าวใส ลีลาท่าเต้น ตลกล้อเล่นชอบใจ คิดหาแต่แนวที่หายเว้าใส่ให้คนเฮฮา แสดงบทบาท ที่ขาดคะแนนสงสารให้เป็นหัวหน้ ฝ่ายมารสั่งการเรื่องความชั่วช้า พระเอกนางเอก ตลกรุ่มปล่อยรุ่มดา ผู้ชมพากันสีหน้า ห้องดาบักแพรอัปรี ออกหน้าเวที ขี่เราตีกันวุ่นวาย ผู้สาวแน่บกอกใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สันสาดลูกนี้ ตัวโกงอย่างเรา หาคนเข้าใจบ่มี พ่ออยากตนหาแลนหีเมื่อถูกรุมตีด้วยแส้สายตาเข้าหลังเวที บ่มีผู้ขอลายเซ็น ต้องหามุมนั่งหลบเร้น บ่อยากให้คนเห็นหน้า งุมงอนห้องไห้ น้อยใจในโชคชะตา รางวัลตอนจบโจรา คนเช็ดน้ำตา บ่มี ออกหน้าเวทีขี่เราตีกันวุ่นวาย ผู้สาวแน่บกอกใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สันสาดลูกนี้ ตัวโกงอย่างเรา หาคนเข้าใจบ่มี พ่ออยากโตนหานแลนหีเมื่อถูกรุมตีด้วยแส้สายตาเข้าหลังเวที บ่มีผู้ขอลายเซ็น ต้องหามุมนั่งหลบเร้น บ่อยากให้คนเห็นหน้า งุมงอนห้องไห้ น้อยใจในโชคชะตา รางวัลตอนจบโจรา คนเช็ดน้ำตา บ่มี ขอบคุณครับน้ำตามหาโจรนะครับ อดใจก่อนทุกทาน
อันหมอลำอย่าเฝ้าลำ อันมันเป็นอากาศที่หนาวๆจังใดเด้อ
ไม่เป็นหยังแล้ววะนี่
ให้ใส่เสื้อก่อนเด้อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ฮอด อันฮอดยามเต้ยยามใดบัดหาหลับกับปลุกเนี่ยได้
เออกูจะปลุกมึงดอกฮอเตอร์น่ะ
ให้ใส่เสื้อกันหนาว
อดใจก่อนทุกทาน
มันอดบ่ได้แล้วมันหนาวเนาะ
หนาวให้เขาลำอะ
อดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหัน ชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นี่ท่านเดียวมาตอนผมลูกแพรอุไรพรกำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานแม่นกน้อย บ่ถอยลา เพิ่นสาลือละนอง จะเด็ดขึ้นนาเบิร์นกำลังเพื่อนนำสาวหัวใจหนาวอย่างมีครูอยู่กับพ่อและน้องจะยั่งของเกี่ยวผู้สาวเคยได้จากคุยเบาสาวหากบ่สนใจเขาลดโง่ไปมักเสี่ยวกันสิคันซ่อนบุญบักไฟปีนี้กับมวนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ขาในกระทากระข้องน้องไส้ลาอุดมซักส่งไปให้ลำให้เลี้ยนอยู่กรุงเทพกรุงไทยบุญลาเท่าปันนี่เอ้า
เจ๊
เอา
เราถึงอุดมตี
แสบฮีด
ไม่ถึงอุดมซักกันนะ
มาแต่ย่ำเลยละเฮ้ย
เอามาตะโดดแล้ว
แกได้จะไปแต่งตนแต่งตัวจังซี่ฮันนี่
แต่งอยู่สิล่ะเอาป้ามาบ้านเฮาก็เลยดีดพินซอยเปิ้นกับกองขบวนป้านี่แหละ
เอาคันอีพอเห็นนี่เราบ่มักย่างขนาดเด้เนี่ย
เป็นหยังเราก็สิมา
ว่าไปแก้ออกซะไปยังเฮ้ยไอ้อยากอายผัวอยากอายคนได้บุญบังไฟปีนี่ไหม
เก๋ สิไก่เห็นหยังนั่งแต่งตัวเป็นมันผิดมองได้อะ
โอ้ยกะหูอยู่แล้วว่าไอ้บ่มักกระเทยเนี่ยไปหาแก้ว
เอามากบ่มากไปหยังข่อยมากแหม
เอามึงสิแก้ออกบ่เดียวเนี่ย
บอกว่าแก
แก้ออกไปหยังเดียวเนี่ย บอกว่ากูบ่มักกูบ่มัก มึงสิแก้ออกวะ
บ่แก
บ่แก้วะ
โอ้เจ็บอีหลีโอ้
โอ้จอมาคักเนาะเฮ้ยมึงสิแก้ออกวะ
บ่แก
มึงมาหล่อเลี้ยนมันบ่
บ่ได้
มึงเฮ็ดใส่กูมันบ่
บ่ได้
เฮ็ดใส่กูมันนะ เฮ็ดใส่กูมันบ่
โอ้
ไผพามึงเปลี่ยน
โอ้
ไผพามึงเป็น
อีเจิน
มันอยู่ไส
นางเงินมึงอย่าเอาเปรียบกู
โอ้ กูละว่ามันไผสอดกูตั้งแต่ที่แรก นั่งเอานอนงกงกอยู่เนาะมึงเนาะ คักเนาะมึงเนาะ
ฮอดยามเต้ยแล้วบ่ คือปลูกแห่งแท้ เอาเพลงอย่างก้อน
เตยโส
มึงจะเตยมันวะ เฮ้
เอาเล่นเรื่องอย่างคือวื้อใส่ค่อยบัด
มึงคือเศร้าบอดไว้แท้
พอถือตีน เล่นเรื่องอย่างเนี่ย
วงเวียนชีวิต
มึงก็ต้องบอกแก
เอา
แกออก มึงสิแกออกปะ
กูบอกแก
แกวะ
แล้ว
แกวะ
แล้วเจ๊ใส่กูแน่
ร่วมมือร่วมใจ
ลงมือแล้ว มึงแล้วเหรอเจ๊
แล้วกูเล่นนำเนี่ย
ได้เมื่อสู้แบบแล้วมึงนี่เนาะ
เชิญ มึงแต่งตัวแล้วมึงมาคือพ่อใหญ่เป่าปอรับปัก
เล่นเรื่องในปลูกมันขึ้นมาฆ่าบอก กูมักแต่เด้เรื่องเนี่ย
มึงแม่นบ่พาน้องไส้กูเป็น
ก็เป็นอีจื้น
อืม
อันเป็นอีดาว
อืม
เจ้าคือไอ้จะเด็ด
อืม
อ่ะ เข้าเรื่องละบัด
ถามเรื่อง
ไอ้จะเด็ด
อืม
อันน้องนูมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนั่นเจ้าเป็นอย่างจังบ่คอยเว้าคอยจ๋า
อันนี้มันน้องของกู
เอาน้องของเจ้าแต่ว่ามันเป็นหมู่คอยได คอยดูแลมันอยู่กรุงเทพพูนะ
มึงก็ฮู้อยู่แล้วมึงฮู้บ่ว่ากูบ่มักกระเทย
บ่มักเจ้าต้องยอมรับได้ เอา ไปจังใดมาจังใดอี
โยม
ไม่ยังอ่ะ
แม่นเสียงหยัง
สีคากัน
หมายความว่าแม่นเสียงคนตายบ่แม่นติ
บ่ทันตาย
บ่ทันตาย
บ่เว้าได้อยู่
โอ้เสียดายเถอะว่า เอาคันบ่ทันตายนี่ได้เบอร์โทร
เอา
ใจขาดบ่ได้ก็โทรไปเบอร์นี่ละ
อัน นิมนต์ <laughs> นิมนต์ไปใส่น้ออันพี่เน่น
บ่แม่นเน้นพระ
ปาหามาหยังมาหน่อยเนี่ย
หน่อยมันผิดไปแฮงบ่
เอา
พระบันไดใส่เกือบบูดวะ
กูว่าพระได้ที่ตายบัด
มึงคือวางสัตว์
มันเว้ากวนได้
อย่าไปซ่าเพิ่น
มึงอยู่หัน
อยู่
ลงเฮือนกูนี้
อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้อง โอ้ยก็ฟังกันแน่คันเว้านั่นน่ะน้องมันมาบ้านเดียวหนึ่งเดียวเดียว คือเก้านั่นล่ะโอ้
เออสมบทบาทครับน้องมึงเนาะ
ส้มบ่
พี่น้องว่าอีจื้นเรียนสมบทบาทบ่ครับ ตบมือให้มันจะบาทนะครับพี่น้องครับ
อ๋อคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยคันมีติ๊บแห่งสิคักกว่านี้ได้อขอว่า
โอ้ <laughs> มาหาเงินโดยเฉพาะด้วยมึงนี่เนาะ
ก็หาเงินเนาะบ่ได้มาหาหน่อไม้เนาะ
บ่ต้องมีติบมีเติบดอกนะ
ได้ละแม่
แม่สิคืนค่าโตให้เอง เล่นให้มันสมบทบาทนั่นเพียง
แม่เบิ่งอยู่บ่
ห่วยบ่เบิ่งจังไดเนาะ
เบิ่งอยู่ใส่อยู่นี่
นี่ละเบิ่งอยู่จอนี่ล่ะมันมีกล้องจับมาตัวให้สู้เล่นๆเขาเปียงสู้สิถือหักค่าโต
โอ้ยผมก็สมบทบาทนะแม่
แม่
ผู้ถีบกระถีบให้มันสมบทบาทเนี่ยแม่
แม่
ผู้ใดถือถีบก้อนนั่นผู้นั้นได้ค่าโตคืน
บ่
สมเจ็บสมปวดกล้าเจ็บกล้าปวด
บ่
เออมึงบ่ต้องจ้องกูดอกใส่กล้องดอก
เอาแม่นก อันจังได๋จังหันใจออกอยู่ในนั้นนะ
คือได้ยินว่างวดรถหลายแท้
งวดรถก็48 เดือนพุ่นนะ
อีแม่เขาว่ายังไงก่อน
ไผกล้าเจ็บกล้าปวดผู้นั้นได้ค่าโตคืน
ถีบกับถีบพี่เลี้ยนวะนี่
ผู้ใดเก็บปวด
ไปลงเฮือนกูนี่
ไอ้ถีบน้อง
ลงเฮือนกูนี่
เดี๋ยวไอ้ถีบก่อนไอ้ถีบน้องก่อนไอ้ถีบน้องก่อนถีบก่อนถีบก่อนถีบก่อน
โอ้กูอยากมีกล้องถ่ายไว้ได้ถ่ายเลย อันแยงขาข้างนึง
มันบ่ยุติธรรม
จุด
มันต้องโอส้มกัน
โอส้มเพื่ออย่าง
ผู้ใดชนะผู้นั้นถึกถีบก่อนซ้ำอีแม่แล้วเบิ่งอยู่ในกล้องนั่นอยู่ในจอ
สาธุเด้อมือเอ้ยมึงฮู้เด้อว่าเขาเสียวอย่างออกมาเด้อ โอมพวก โอมพวก โอมพวกกูชนะเลยนะ
กูชนะ
มึงเอาออกมาเฮ็ดอย่างน้อยๆ
มึงเคยเห็นแหนงน้องใหม่บ่ เสียเขาเด้เนี่ยกูชนะคือเก่าเลยล่ะแม่เบิ่งนะแม่
ตัวก้อนบ่
จ้า
อ่ะ
อีดาวก่อน
ลงเฮือนนี่
เจ้าจะมาจีบกู
ลงเฮือนกูนี่
กูรับไม่ได้
ไป
ปาดคือฟ้องเกยแท้
บ่ทันได้ถีบอยู่ได้เดียวนี่ถีบบ่ทันถือกอยู่
บ่ทันถีบตี
ถีบบ่ทันถือก
แสดงว่ากูอยากได้โพดที่สัน
มันสู่ตัวบ่ได้ดอกเพื่อน
เออมึงซะ
อาจารย์สั้นตีหมอ มา
กูกันโลน้ำให้มึงซะเพื่อนมานะอ้ายขอโทษ
จะได้ก็ได้
โอ้เพื่อเงินอย่างเดียวแล้วเพื่อน
โอ้ยก็ออกรถเนาะสู่ ออกมาแล้วก็บ่ได้ชี้ได้เด็ก
ผู้ใดขี้ให้ละเพื่อน
เพราะยายโตอยู่บ้าน
เอาขอจะสมบทบาท มา ลงเฮือนกูนี้ ลงเฮือนกูนี้
อย่า ค่อยเว้าค่อยจ้ากันก็ได้
ยับมาพี่มาถีบอยู่พี่สันได้เดียวนี่
เอาอยู่นี้ก็ได้หรอก 1 2 3 4
หัวหน้าเพิ่นว่าคันถีบไก่เท่าได้แห่งใดค่าตัวเพิ่ม
บ่ว่าแต่หัวหน้าว่าแล้วมันแม่นอีหลีถีบใกล้ๆโลด
เออปะเอาไปถีบมาแต่สกุลพุ่นปะ ปะไปงาง
หาเอ้ยถีบมาตาสากลมันสิบ่สอดแกงก่อนสิ
ว่าไม้นั่นถีบให้มันเจ็บๆไก่กูนี่ลงเฮือนกูนี่
เจ้าเขาก็
อย่าเห็ดน้อง คอยเว้าคอยจากันเจ้า
กูว่าท่านได้โยกไปอยู่เดียวนี่
เอาใหม่เอาใหม่โอ๊ย
เก่งเก่งไว้นะ
ไป
เอาจะได้จ้า
อย่าเห็ดมัน คอยเว้าคอยจากัน เจ้าอย่าถีบมานะ
สโลโมชั่น
อยู่ท่าเก้านั่นล่ะ
โอ้ได้ทุกรูปแบบอีหลีเนาะ เป็นแต่ได้ค่าตัวเพิ่มอยู่เฮ้ย
เออบอกแม่เพิ่นแน่
โอ้ยบ่ต้องบอกแล้วเบิ่งอยู่
เบิ่งเนาะเบิ่งเนาะ
เบิ่ง
หลานเอ้ย อันบักลานมือที่ซอนั่นนะ มึงจะเล่นเพื่อชีวิตและกูบ่ชอบ
มึงมักแบบใด
เอาแบบล็อก
เล่นแบบลอกๆให้มัน
ๆเนี่ยเป็นตาตาย
ว้าว ว้าว เออ เอาเลยไอ้
มึงสิเศร้าไงบ่ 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 เฮ้ย
โอ้จุกเด้อกูนะ
เดี๋ยว เจริญ
ลงเงิน
เอาดาวดาวบอกอ้ายมึง
มึงมานี่ก่อน จะพอทีบเจรจากันสักก่อน
เจรจาอย่างมึงก็หู้อยู่แล้วว่ากูบ่มักกระเทยลงเงินกูนี่
เอ้ามึงก็สิว่ามึงรอเนาะ
รอแล้วกู
มึงเลิศหลาย
อย่า
เลิศแล้ว
เห็ดน้อง ขันเว่าจะสว่า ดาวบ่ทันตายคือปอกบักพร้าวแล้วนั่น บักพร้าวน้ำหอมพร้อมเด้
พอแล้วว้าวพอแล้วแม่นบอกว้าว
ไปหยัง
กอตะไคร้
พี่ภาษา เขาอยากลองดู มันลิงหลอกเจ้าหัว
นี่นะ
มึงสิลงเงินกูนี้ป่ะ
เจินมาเจอกับแม่เจินเจินอีเจินไปจ้าเจิน
จะ มึงมาแม้มึงกล้าตามกูมา
อีหาเอ้ยเมื่อคืนเป็นตัวตีบหลายกล้องกับเพิ่นกันน้ำบ่ทัน
มึงกล้าตามกูมามึงตามมา
มึงอยากได้เพิ่มบ่ค่าตัว
อยากได้แล้ว
โดดลงหันนั่น
โอ้ย คันลงนั้นกูจะได้ใส่เงินบ่ บ่มันจะได้7 บาทซะบ่
มึงสิได้ลงมาง่ายบ่
บ่มึงกล้ามึงขึ้นมาหักกูก็ได้
เจินเจิน มึงเป็นหยัง
ไฟช็อตโก
โอ้ยเป็นอีหลีนะแม่
บ้าดิ เขาเห็นตาว่ารถเหยียบกูอยู่
เดี๋ยวกูเบิ่งมึงก่อนจะเอาทีมมึงสิทีมไปทางไหน
กูกล้าบอกมาใหญ่กูเห็นสูนะ
กูอยากเห็นมึงคือกัน
เข้าใจปะ
อ้าว โอ๊ย
เข้าใจปะ
มึงกินสมบัติแปดมาดิ สร้างเลยว่ะ
เข้าใจปะ
บักข้าบักหาหัวเถือก ที่ว่ามึงเลิศเนาะ บอกว่าเขาบ้านเขาเมือง
ดาว ดาวลุกขึ้นดาว
ยังเยอะ มึงจะต้องเป็นกระเทยบ่
เสียใจ กูเป็นมาแต่น้อยเท่าไงแล้ว แม่นเท่ากูก็สิบ่เท่าเป็นกระเทย
ป่านนั้น
ตายไปกูก็สิเป็นผีกระเทยคือเก้าดอก
กูอยากรู้ว่ามึงเป็นหยังคือเศร้าบ่ได้
ฮะ
กูอยากรู้ว่ามึงเป็นหยังคือเศร้าเป็นกระเทยบ่ได้
ก็กูสิบ่เศร้าเพราะว่ากูตัดทิ้งหมดแล้วนี่ เอาใส่ลูกโป่งสวรรค์ลอยไปขึ้นแล้วขึ้นเฟื่องฟ้า
ก็ไม่อยากได้เศร้าก็ได้เด้ล่ะ
เฮ็ดจังได
เอาของหมามาต่อก็ได้ตัว
กูบ่เอาของหมา
อยาก
กูขึ้นยากยามกูปวดเยี่ยวไง คันบ่มีล้อรถกับเสาหัวกูเหี่ยวบ่ออกได้ เอาอันอื่น ไอ้มึงไปทางไหน
เป็นตาสั่งบ่
เป็น
มันก็ไปทางนี้ล่ะ ลุยมาเลย
ไอ้ฮูตัวบ่ ว่าเป็นตาสัง
ฝ่ามันโลดแต่ละ
มึงมาเนี่ย พวกเอาดาว มาแล้วดาว ดาวเก็บของดาวไอ้มาแล้ว